สวัสดีครับเพื่อนๆ FC Happy Baby ทุกท่านวันนี้น้องกุนซือ พาเพื่อนๆมาดูเฟอร์นิเจอร์ ที่งานเฟอร์นิเจอร์แฟร์
สวัสดีเพื่อนหน่อย
สวัสดีครับ Say hi. Hey, say hi to everyone.
Hey, this was considered.
โอเค งานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ก็จัดถึงวันที่ 25 นะครับ อยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติ คล้ายครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่า เข้าด้านไหนเอ่ย เข้าด้านนี้เหรอ นี่เข้าด้านนี้ เข้าด้านนี้ไหมนี่ ไป โอเค อ๋อ สวัสดีครับโอ้
อันนี้เป็นโซฟาเตียงที่นอน
โหเตียงไฮโซมาก
ใช่ครับ อันนี้เป็นงาน
ดูเดี๋ยวเราเดินรอบเดียวดูรอบเดียวกัน อย่างเซตนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
ได้
อันนี้เซตนี้กี่บาทเอ่ย
เซตนี้อยู่ที่ประมาณ90,000
90,000
แต่มันถ้าแยกเตียงแยกที่นอนมาก็ประมาณแสนกว่า
โอเค
ตัวเตียง69,000ตัวเตียงเนี่ย79,000แล้วก็ตัวที่นอน
โอเค
130,000
ของยี่ห้อยูโร
European Smith วันนี้เปิดเช็คของได้ นี่เป็นงานแท้นะครับพวกไม้เป็นไม้เนื้อแข็งไม้สะเดาวันนี้ผมกลัวพ่อ
เดินสักรอบเดินสักรอบเลย ไปกัน
ชุดนี้ก็สวย
อันนี้กี่หมื่นอันนี้กี่หมื่นอันนี้90,000
อันนี้ก็ประมาณ50,000
นอนเราไม่อยากลุกละ50,000
สวรรค์เนี่ยขึ้นสวรรค์เลยครับเพื่อนๆของแท้ของแท้ เอาแล้วมันซื้อ
เดี๋ยว
โอ้ซื้อยืนได้ด้วยเหรอ ออกกำลังกายใช่ไหมวันนี้แบบผ่อนคลายใช่ไหม นี่เก้าอี้นั่งสบาย เอาเท่มาเข้ามาเข้ามาไปลงมาลงมา เปื้อนเปื้อนแล้วเปื้อนแล้วเลอะเทอะแล้วไปเข้าไปข้างใน เอาแล้ว ข้างหน้านี่ก็จะเป็น เอาสักหน่อยสักหน่อยเอารีวิวหน่อยรีวิวหน่อย ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์อะไรฮะ
อันนี้เป็นเยสเซนโปโลทั้งหมด
โอเค
โซฟางานหนังแท้
โอ้ว่าราคาหน่อยสิอย่างเงี้ยเซตนี้เท่าไหร่เนี่ย
ถ้ารุ่นนี้อยู่ที่290,000ครับ
ธรรมดาธรรมดา
ตัวท็อป แต่เรามีเริ่มต้นตั้งแต่20,000
รวมถึงพื้นเลยใช่ไหมรวมเซ็ตทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่ามีเซ็ต39,000
อืม สบายสุดๆครับเพื่อน
อยากให้ลองนั่งลองดูด้านในนี้
ๆได้ได้เดี๋ยวผมดูวนออกมา
เตียงดีไซน์ใหม่ๆมีเลือกเยอะแต่ฝั่งนู้นไม่ใช่นะ
อื
ผมมีแค่นี้
ม
แล้วก็โซฟาก็มีหนังแท้แบบพรีเมียมของอิตาลีเลย
ไปไปไป
เราไม่ได้คนเลย
ไปมีคนพารีวิวหน่อยรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ดีไซน์ก็สวย ลองเก็บข้อมูลไว้ดูก่อนก็ได้ แล้วเตียงของผมโทษนะครับเนี่ยพื้นเตียงอันนี้ไม่มีสปริงนะเนี่ย พื้นเตียงนี่แน่นแล้วก็เต็มแล้วก็แข็งแรงพี่ชายลองกดดูขึ้นเหยียบขึ้นยืนยังได้เลยเพราะมันแข็งแรงมากมันแน่นมากเพราะว่าตัวเตียงเนี่ยออกแบบมารองรับน้ำหนักของที่นอนและรับน้ำหนักของคนนอนผมน้ำหนัก70นะโทษนะ
อืม
เห็นไหมเงียบกริบ
สบายเลยนะ
ไม่มีโยกเยกไม่มีสะเทือนเลยของแท้ครับ ครับผมวันนี้คืองานแท้ใช่และเลือกสีเลือกผ้าเลือกหนังได้นั่งพิงนั่งอะไรได้หัวโซฟาครับ
สั่งได้เลย เอาละ
อันนี้มันเป็นที่นอนเป็น ต้องบอกว่ามันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของที่นอนนะครับ
นี่แหละ อ่า คือ การนอนเป็นสิ่งสำคัญ
<laughs> ใช่ครับ ถ้าดูผิวเผินมันก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ถ้ามาดูในรายละเอียดแล้วไม่เหมือนกันข้างใน
อย่าไป คือถ้า จำเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับผม
ชีวิตหนึ่งนอนประมาณครึ่งชีวิต
ครับผม
ไปเราไปดูในงานก่อน
ถ้ายังไม่ถูกใจตรงไหนแวะมาชมดู
ขอบคุณครับนี่
โซฟาหนังแท้ผมก็มีข้างใน
โอฟาหนังแพะ <coughs> โคตรดีอันเนี้ย ไปฮะเพื่อนๆเราไปดูข้างในกันดีกว่าฮะ ยังมี
สบายมากๆเลยบอกแม่สิตัวนี้เก้าอี้สบายมากปรับได้นอนได้
<laughs> เดินดูหน่อยนะฮะโอ้โห หนูจะตั้งใจเรียน
มากับป๊าป๊าหน่อยเร็ว
<laughs> อ่ะ
มาเร็วมาดูร้านพี่นี่สิจะไปไหนล่ะ
รีวิว ค่ะ โอ้โห
ไปไหนแล้วมาอุดหนุนกันก่อนสิหนุ่มน้อย
เดี๋ยวมาเดินชมดูก่อนนะครับ อ้าวเริ่มตรงไหนดีเริ่มจาก มุมนั้นเลยแล้วกันไล่ไป
ลองดูลองดูค่ะว่า
โอ้โซฟาเป็นไงฮะรี present นะฮะ present
ดูเป็นแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นงานหนังแท้นะคะลูกค้าจ้ะลองนั่งดูก่อนสิคะ
ครับ งานเขาเรียกอะไรเขาเรียก
ตรงนี้ก็จะเป็นงานดีไซน์
ตัวไหนตัวไหนชอบตัวไหน
แล้วก็ของเราก็จะมีงานปรับไฟฟ้า
นั่งสิ
มีปรับไฟฟ้าด้วย
ใช่ค่ะ มีปรับไฟฟ้าด้วยหลายชุดเลย
อ๋อ
ปรับไฟฟ้าเป็นงานหนังแท้หนังวัวอิตาลีนะคะ
ราคาเป็นไงฮะอันนี้ ราคาเป็นไงครับตรงนี้
ราคาเดี๋ยวดูทำโปรให้ลูกค้าลองว้าวเลย
ได้ จัดไปฮะ โซฟาไหมครับที่รัก สักเซตไหมเขาเรียกหนัง
แล้วของเราอ่ะ มีโชว์รูม CDC ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานหนังเนื้อแมทช์นะคะค่ะ
อืม ได้เลยนะเนี่ย ความรู้สึกดีมากฮะ ไปฮะ
ปรับไฟฟ้าได้เหมือนกัน เป็นเข้ามุมปรับไฟฟ้า2ที่นั่ง
ไป นี่ฮะเราเดิน ไปกันไวๆอันนี้ บูธ นี่อะไรนี่ อ่านว่าอะไรเอ่ย
บูมิลัสค่ะ
โอเคสวัสดีครับ ตรงนี้เป็นโซนโซฟานะฮะ
เก็บใจก่อนเลย
โซฟาสวยๆนะครับเพื่อนๆ โอ้โห แจ๋วเลยอันเนี้ยสุดยอดเลยอ่ะ
นี่จากบ้านมาไกลเลยมาถึงขอนแก่นเลยช่วยซื้อที่นอนพี่สักตัวหน่อยนะ
สงสัยจะโอ้โหเซล
เซลเหนื่อยมากเลยรู้สึกเหนื่อยมาก
ทำไม
วันนี้มาดูเฟอร์นิเจอร์ตัวไหนกันครับทุกท่าน
ผม มาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะรีวิวก่อนนะ
มีโครงการใช้พวกที่นอนเตียงนอนครับ
ก็
จริง
ซื้อไปแล้วนะ
จริงๆแล้วตัวเตียงร้านผมอะครับมันสามารถ
อืม
customize ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ
อือฮึ
ขนาดความกว้างความสูง
ขนาดใช่ไหม ส่วนใหญ่เขา customize เป็นแบบขนาดเงี้ยเหรอฮะหรือว่าไงฮะถ้าเป็น
สี ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความกว้างความสูงและฟังก์ชันการใช้งานครับเพราะว่าแต่ละท่านก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่เตียงที่ต่าง
อืม ความสูงด้วยใช่ไหม
ครับ ขยายได้สูงสุดก็ประมาณ12 ฟุตครับผม
เออแต่นี่เก๋มากเลยอ่ะ
ได้ครับงานดีไซน์ครับพวกนี้ถ้าเกิดืว่าลูกค้าทำงานร่วมกับ
อ ม
interior ทำง่ายเลย
อืม
Just You ครับแบรนด์สัญชาติเยอรมัน
just you นะครับโอเค
เป็นบ้านใหม่เหรอครับพี่
ปกติก็ผมมาซื้อทำบ้านเช่าตอนนี้มีบ้านเช่าก็เลย
อ๋อ
ได้ซื้อของพวกนี้เรื่อยๆอยู่ใช่แต่อาจจะแบบถ้าอย่างนี้ก็คงใช้เองใช้เองก็จะแบบว่า
เรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าถ้านอกจากตัวเตียงอะครับโรงงานผมก็รับผลิตพวกที่นอนด้วย
อือฮึ
ถ้าเป็นที่นอนเนี่ย material เราจะนำเข้าจากเยอรมันเข้ามาประกอบที่ไทยในรุ่นที่ว่าเป็นตัวไฮไลท์ของทางร้านนะครับใช่แต่ว่าบางรุ่นก็เราก็ใช้วัสดุจากไทยนี่แหละครับ
อืม โอเค
จะมี memory foam วิกโชคยางพาราอะไรพวกนี้ครับใช่ลอง test ดูได้ครับพี่
ไปเดี๋ยวผมขอเดิน ให้ทั่วก่อนโอ้นั่นจะเป็น โซน ตกแต่งแล้ว
ลงมาลงมาลงมา
คือรองเท้าจะเปื้อนนะ
มันจะเปื้อนขาวๆ
โอ้ก็จะเป็นเทรนแนวนี้หมดเลยนะนี่
ก็เป็นครีมครีมขาว
เออ โซฟา สวัสดีครับ
โอเค
โซฟาไหมครับ
เป็นรอพาสุดหล่อมาเดิน
ตาหวานเลย
<laughs> โอ้สวยเลยเนี่ย โอ้โหนี่แจ๋วเลยอ่ะ โอ้นี่เนี่ยที่นอนมันต้องอย่างนี้เฮ้สวัสดีครับ
ลอง test ดูก่อน
<coughs>
เตียงนอนที่นอนครับ
แจ๋วเลยพี่รีวิวหน่อยพี่เป็น present หน่อยฮะตัวนี้คือ
ตัวนี้เป็นเตียงกล่องค่ะ
ใช่ไหมเขาเรียกเตียงกล่องใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่เตียงกล่อง มีกล่องเก็บของแล้วก็มันจะเป็นเหมือนเตียงอเนกประสงค์ใช่
อืม มีฟังก์ชันอืม แจ๋วเลย
ลองไปนั่งดูได้ครับ
โอเค คุณซื้อฮะคุณซื้อฮะ อย่าไปพังอย่าไปพังของเขา
ก่อนเลย
มาเร็วคุณซื้อ ตรงนี้จะเป็นโซฟา อ่า โอ้ อันนี้เซตนี้อะไร19,000เหรอนี่ใช่ไหมหรือยังไง
ที่นอนพร้อมเตียง 19,900 ค่ะ
อันนี้เซตนี้ใช่ไหม 19,000เองใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่แพงนะเนี่ย
ส่งฟรีด้วยนะครับพี่
แจ๋วมากแจ๋วเลยชั้นนี้
เป็นงานส่งโรงแรม5 ดาว6 ดาวนะครับสเปคตัวนี้ นอนทั้งตัวนี่น้ำหนักกระจายไม่ยุบนะครับตัวนี้
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
เรารับประกันการยุบให้ถึง10 ปีครับ
โอเค19,900
ใช่ครับ
ของดีครับอันนี้ของดีฮะ แนะนำนะ
ลองนอนดูไหม
อ๋อเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น <laughs> อันนี้ chandelier นะฮะ luxury ส่วนใหญ่เป็น luxury นะตอนนี้ อ้าว หมอนคอลลาเจน <laughs>
เป็นโรคชอบตู้เสื้อผ้า เป็นโรคเห็นตู้เสื้อผ้าไม่ได้ นั่นน่ะไปดูตู้เสื้อผ้า
ไป
เป็นโรคตู้เสื้อผ้า
สวัสดีครับ สบายฮะ ของ
ไม่รู้ว่าใช้มากใช้น้อยแต่ถ้าเป็นบางจุดหรืออะไรมาก็มีได้ราคาดีก็เหมาะสมเลยนะครับ
ตกแต่งอันนี้งานไม้นะสวย
ใช่ไหมดีกว่าเหมาเมตรช่วยได้ ใช่รวมหมดแล้วเหมาหมดแล้วครับ
น้าวตู้นี่
โรคตู้เสื้อผ้า
เมื่อกี้5 เมตรเหมาเมตรไปแล้วใส่ได้เลยไฟช็อตบนด้วยอย่างนี้ด้วย
ตู้เสื้อผ้านี่ครับ นี่โต๊ะกินข้าว
มันเหมาะกับหลักประมาณ30 ล้านโต๊ะแบบนี้30 ล้านขึ้นน่ะ
เอ้าคุณซื้อตัวอะไรนี่ นี่คือตัวอะไรครับ
ปลา
ปลาเหรอ อืม
built-in บิวสั่ง built-in ได้
อันนี้คือแบบเขาแบบตกแต่งเลือกสั่งได้ไงนี่สั่งแบบเลือก
นี่ก็นำบัตรเข้าไปเลย
วัสดุเลือกแบบว่า
เผื่อจะไปสร้างในที่200 ตารางวาไงบ้านของเรา
อ้าวคุณซื้อวางก่อนนะครับวางไว้ที่เดิมนะครับ
ของกินด้วย
คุณซื้อครับวางที่เดิมนะครับ วางตรงนี้นะไปเดินไปดูตรงนี้ไป
ตัวนี้
เดินไปทางนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับเพื่อนๆ <coughs> อันนี้เฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะครับ งานไม้ ยังมีเป็นโซฟาที่นอนนะฮะ อ้าวโซนตรงนี้เป็นโซนแบบ พักนั่งพักนะเพื่อนๆเดือดเหนื่อยแล้วก็เรามานั่งพักกันตรงนี้
ทองคำตำแซ่บ
มีส้มตำนะฮะ ฟู้ดทรัค เอาซื้ออย่าไปเอาไว้ที่เดิมนะ เอาไว้ที่เดิมนะครับ ซื้อไม่กัดนิ้วนะ โอ้ <coughs> จุดแลกกาแฟ มีแลกกาแฟได้นะ <laughs> ผมซื้อเป็นไง กิน <laughs> สนุกใหญ่เลยฮะ เอ้า ยัง หอมกาแฟจังเลย
ได้ลูกโป่ง
หืม
อยากได้ลูกโป่ง
อ๋อ เดี๋ยว หอมกาแฟมากเลย เออไม่ซื้อไม่เอานะ ไม่เล่นนะ เสียบไว้ เสียบไว้ก่อน
โอ้ย
ซื้อหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดหมดแล้วคุณซื้อ <laughs> ซื้อป้นนะป้นลูกโป่งนะ กาแฟกินกาแฟอ๋อนี่ที่ซื้อ โอเค เดี๋ยวเรา <coughs> เดิน ผ่าน คร่าวๆนะทุกคน
ลูกโป่ง
อ้าวคุณซื้อมา คุณซื้อแฮปลูกโป่งกันแล้วแฮปลูกโป่งไปแล้วครับ ก็จะเป็นที่นอนนะครับ <laughs> มามันจะ ป่วนนะแม่ป่วน อันนี้เป็นผ้าม่านสั่งตัด ได้รายละเอียดแล้ว ได้ ที่นอน 90,000 อยากได้ยังไง
จองไว้แล้ว นอนแบบ ได้แล้วแบบไม่ขนาดซื้อที่นอนถูกๆยังไม่ตื่นเลย ให้นอนนี้ไปเนี่ยไม่มีวันตื่น
ติดเตียงพร้อมจะติดเตียงได้เลย
ขนาด ซื้อที่นอน
อ้าวซื้อได้ลูกโป่งมาจากไหนอ่ะ
เขาให้หรือเปล่านะ
ซื้อของเขาพี่เขาหรือยัง
ซื้อขอเขาหรือยัง ไปพูดดิขอได้ไหมครับ
ขอได้ไหมขอลูกโป่งได้ไหมคะ
ถามสิขอได้ไหม
ขอบคุณครับโอ้โหคุณเจ ยัมมี่กินอะไรให้เพื่อนดูสิ
ไอติม
What's that?
ซาเปา
โอ้ What's that?
ถั่วแดง
Oh, I don't like ถั่วแดง I like ถั่วดำ ตอนนี้เราก็มาพักรับประทานอาหารก่อนครับตอนนี้ ได้เฟอร์นิเจอร์กันครบแล้วนะครับเพื่อนๆใครอยากได้ที่นอนดีๆอยากจะได้ โซฟาสวยๆนะครับก็ลองมา เลือกดูกันได้ที่งานนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนหน่อยเลย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็น ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยแล้ว
บ๊ายบายครับ
โอเค